ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
ตอนนี้เวลาประมาณ 3 นาฬิกาค่ะ เรากลับมาที่เตาเผาถ่านของพี่เพยอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าพี่เพยบอกว่าคืนนี้จะเอาถ่านออกจากเตาค่ะ ตอนนี้ก็เลย มายืนอยู่ท่ามกลางหมอกควันและความมืดของเตาเผาถ่านค่ะ น่ากลัวมาก แต่ก็จะรอค่ะ จะรอดูว่าถ่านที่ออกมาจากเตาเผาของพี่เพยนั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ และเมื่อออกมาแล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างกว่าจะไปเป็นถ่านให้ได้ใช้งานกันค่ะ พี่เพยวันนี้ทำอะไรคะ
ออกถ่าน
ออกถ่านนี่คืออะไรคะพี่
ถ่านมันสุกแล้ว
วิธีการดูถ่านสุกพี่เพยบอกว่าให้ดูช่องข้างๆเตา ซึ่งเป็นช่องเดียวกับที่ใส่ไฟเข้าไปในตอนแรก โดยดูจากควันว่าควันแบบนี้ถ่านใกล้สุกหรือยัง ซึ่งต้องใช้ความชำนาญเฉพาะบุคคลค่ะ เอาถ่านออกตอนแรกทำยังไงก่อน
โกยขี้เลื่อยออกจากหลังเตาก่อน
แล้วไงอีก
เอาน้ำมาฉีด
อ๋อให้ไฟดับ
จ้า
แสดงว่าในเตานี่ยังมีไฟอยู่อ่ะพี่
จ้า
ถ่านไม้ยางพาราที่ออกมาจากเตาเนี่ยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นก้อนๆเล็กใหญ่น้อยไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ไม้ที่เอาเข้าไปเผา แต่อย่างก้อนนี้เนี่ยยังเห็นอยู่เลยว่ามีตาไม้ของไม้ที่เอามาเผาถ่านนะคะ พี่อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
มา
ม่าเหรอ
ครับ ครับ
นี่เป็นอุปกรณ์เสริมเหรอ อุปกรณ์เสริมในการใส่ถ่าน
ครับผม
และอันนี้อ่ะ
ไอ้นี่ เล็กเล็กเรียนแล้วดันสอบนี่ครับ
อ๋อ ดันกระสอบกลางกระสอบไว้
ครับ กลางกระสอบกลางเท
แล้วก็เอาถ่านใส่ กระสอบหนึ่งได้กี่เข่ง
3 เข่งครึ่งครับ50 โลก็มีครับ
50 โล
40 โลก็มีแล้วแต่ฐานหนัก
แล้วแต่ถ่านแล้วแต่ก้อนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
จากฟ้ามืดๆจนขณะนี้ฟ้าสางแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศรอบๆตัวที่เต็มไปด้วยพี่ๆจากหลายๆครอบครัวช่วยกันทำงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกอีสานกันทั้งนั้นซึ่งลุงหนวดเคยบอกว่าเดิมทางใต้ไม่มีการเผาถ่านแบบนี้แต่เมื่อมีคนงานทางอีสานเข้ามาจึงมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเผาถ่านด้วยเตาลาน จากการติดตามหาต้นทางของถ่านไม้ก้อนเล็กๆที่เราใช้กันอยู่ในเมืองหลวงนะคะมาจนถึงปลายทางที่สวนยางพาราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าคนไทยจำนวนมากค่ะยังคงใช้ถ่านไม้กันอยู่ถ่านไม้ที่ทำจากไม้ยางพารานะคะคงจะคลายข้อข้องใจของใครหลายๆคนได้ค่ะว่าถ่านไม้ไม่ได้มาจากการตัดไม้ทำลายป่าเสมอไปนะคะแต่ว่าเป็นการนำเศษไม้เหลือใช้จากการทำอย่างอื่นแล้วมาใช้ในการเผาถ่านค่ะแต่ถ่านไม้ยางพารานั้นเป็นแค่ตัวอย่างของถ่านไม้ชนิดเดียวเท่านั้นค่ะยังคงมีถ่านไม้อีกมากมายหลายชนิดที่คนไทยใช้กันอยู่เราจะย้อนกลับไปหาคนใช้ถ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไปหาคำตอบสิคะว่าถ่านไม้คุณภาพดีนั้นมีคุณสมบัติอะไร
มันจะต้องไม่เป็นขี้เถ้าน้อยที่สุด
เขาเรียกมันแก่นนะครับ
อืม
มันใช้ได้นาน
ถ่านที่ดีเนี่ยจะกล้า
กล้าคืออะไรคะ
กล้าคือความร้อนระอุมันจะไม่เป็นขี้เถ้าขาวไง
มันจะไม่ควันไง
และถ่านไม้ที่เป็นสุดยอดถ่านไม้นั้นคือถ่านไม้อะไรคะ
ถ่านที่ดีจะเป็นถ่านพวกไม้มะขาม
ไม่รู้ค่ะปลาก็
ไม้โกงกาง
เป็นไม้โกงกาง
พวกไม้โกงกางอะค่ะ คือไม้โกงกางนี่ตามร้านอาหารตามภัตตาคารเขาจะชอบใช้ใช่ไหม
อืม
อย่างใช้เตาไฟอะเตาพวกต้มยำพวกอะไร
ค่ะ
ไฟมันจะแรงใช่ไหมคะ
แล้วอย่างถ้าหนูจะไปหาถ่านไม้โกงกางล่ะ
อัมพวา
อัมพวา
มันเป็นไม้ชายเลน
ไม้ชายเลนอยู่แถวสมุทรสงครามนะ
อ่า จ้ะ
เราจะไปดูให้เห็นกับตานะคะว่าทำไมที่จังหวัดสมุทรสงครามยังมีการเผาถ่านไม้โกงกางทั้งที่มีการประกาศปิดพื้นที่ป่าชายเลนไปแล้วและไปติดตามด้วยค่ะว่ากระบวนการเผาถ่านไม้โกงกาง
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่
จะต่างจากการเผาถ่านไม้อื่นๆอย่างไร
ทำยังไงฉันจึงจะรู้
นี่คงเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นค่ะกับเส้นทางของสุดยอดถ่านไม้โกงกาง
ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้ว่ามันเป็นเช่นไร ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างใหญ่ ไกลออกไปฉันยังอยากรู้ มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าไกล
ตอนนี้ต่อก็เลยเดินทางมาที่
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจแต่มันไม่ได้มีเพียงคำตอบเดียวนั้น
บ้านยี่สารอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ตามหาถ่านไม้โกงกาง และน่าจะใช่ที่นี่ค่ะเพราะว่าสองข้างทางนั้นมีป่าโกงกางเต็มไปหมด แล้วก็ได้เห็นเตาเผาถ่าน
คำหนึ่งคำ
จากริมถนนด้วยนะคะ
อาจพาไปไกลแสนไกล เมื่อได้เจอความหมายของคำตอบอาจฟังดูเข้าที แต่ที่จริงความลับของคำตอบ
การเดินทางของต่อนั้นก็คงจะช่วยเปลี่ยนความเข้าใจของหลายๆคนนะครับที่มักจะคิดเพียงแค่ว่าในปัจจุบันถ่านรับหน้าที่เป็นเพียงแค่เครื่องมือดับกลิ่นที่อยู่ในตู้เย็นหรือว่าอยู่ในห้องน้ำเท่านั้นเอง
มันคือคำถามต่อไป แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
แต่ว่าถ่านไม้สีดำๆนี้ยังมีความสำคัญกับอีกหลายสาขาอาชีพนะครับแล้วไม้ที่นำมาทำถ่านนั้นก็ไม่ได้เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าเสมอไปแต่ว่าเป็นการรู้จักที่จะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่านะครับเมื่อตัดไม้ไปแล้วก็มีการปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่เป็นการใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ การเดินทางของต่อบนเส้นทางถ่านไม้สีดำๆยังไม่จบสิ้นเพียงสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าต่อจะไปค้นหาคำตอบให้เรารู้จักกับไม้โกงกางที่ได้ชื่อว่าเป็นไม้ที่สามารถนำมาผลิตถ่านไม้ที่มีคุณภาพดีที่สุดในวงการถ่านไม้ไทย มาร่วมกันไขข้อข้องใจนะครับว่าทำไมยังมีป่าโกงกางให้ตัดสำหรับการมาผลิตถ่านไม้อีกติดตามกบนอกกะลาสัปดาห์หน้านะครับ
โกงกางเป็นไม้ป่าชายเลนที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ แต่ทำไมที่บ้านยี่สารยังมีการโค่นไม้โกงกางนับร้อยๆต้นเพื่อการเผาถ่าน ได้ถ่านสักเท่าไหร่คะ
ประมาณ 5 ตัน
พี่ไปเอาไม้มาจากไหนอ่ะ และใครจะรู้บ้างว่าการเดินทางของถ่านไม้ดำๆไม่ได้อยู่แต่ในเตาหลังครัวอย่างที่หลายคนคิด พบกับทุกคำตอบได้ในกบนอกกะลาตอนถ่านไฟเก่าตอนที่2
ข้าวโพดจ้าข้าวโพด
ต้องร้องด้วยเปล่า
หนูก็พูดไปเด็กว่าหนูเขากล้องแล้วนี่ข้าวโพดหอมหวานจ้า
ลุงละมุดสบายเลย
หนูแค่หนู
สบายเลยนะลุง ลุงได้ทีนะลุง
เขาขึ้นไปแล้วครับท่านผู้ชมขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว แต่ว่าตกไปหนึ่งทีโอ้โหได้ขึ้นไปได้ สามารถจริงๆ
สามารถ